ขั้นตอนแกงครับเอาเห็ดลงแล้วนะครับโอ้อร่อยอร่อยเลยครับนี่ เอาเห็ดลงแล้วนะครับนี่ครับ แกงเห็ดวันนี้อร่อยอร่อยเห็ดผสม รวมผักครับผักสมุนไพรอร่อยอร่อยแซ่บๆเลยครับ นี่ครับ ลงแล้วครับ ขั้นตอนแกงเห็ด ร้อนๆเลยครับ ผักสมุนไพร อืมครับ คนๆก่อนนะครับนี่ ให้นัวๆครับคนให้นัวๆครับตามด้วย ครับเอาเห็ดลงแล้วครับ
ตักไปก่อนก็ได้ไอ้โครอมันเดือด
กำลังเดือด
ไม่ตักไปก่อน